สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูวิธีการต่อประกอบอักษรไอตัวลูกศรนะครับ ที่เราจะมาใช้ ประกอบใน flowchart ของเรานะครับ อย่างเช่นตรงนี้ก็จะเป็นลูกศรที่ ลงมาแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นลูกศรที่ตัวศรที่เยื้องไปนะครับ ซึ่งจริงใน CorelDRAW เนี่ยเขาก็จะมีตัวที่ใช้ทำลูกศรอยู่แล้วนะครับ ก็คือตรง ที่เป็นรูปทรงสำเร็จรูปนะครับ Basic Shape นะครับ ก็มี ส่วนของลูกศร เมื่อเรานำ แล้วเรากดใช้ตัวลูกศรปุ๊บมันก็จะมีในส่วนของ Property มีให้เราเลือกนะครับ ที่มีเลือกเลือกลูกศรหลายแบบพอเราวาดมันก็จะได้เป็น ตามที่เราต้องการนะครับ ตัวนี้เราก็วาด นี่นะครับ แต่ก็สามารถจะปรับแต่งได้ด้วยนะครับ ก็คือ จับจับจุดที่ตรงนี้ปรับแต่งได้นะครับ แล้วเราก็ เลือกผมจะเลือกเป็น เดี๋ยว ผมจะเลือกเป็นตัวอักษรแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้นะครับมันเป็นลูกศรแบบ ชี้ๆไปทางลักษณะนี้นะครับ มันก็ยังมีไอตัวสีแดงเนี่ย เวลาที่เราจะปรับเปลี่ยนเราจะต้องกด ตัว Shape Tool ก่อน แล้วก็มาปรับกดตรงโหนดตรงสีแดงๆนี้ ให้มัน สามารถเปลี่ยนขนาดให้เปลี่ยนรูปทรงของ หัวลูกศรได้จะเอาหัวบางหัวหนานะครับ แล้วแต่เรา นี่นะครับ ทีนี้เราก็มาดูวิธี ที่เราจะประกอบตอบให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือเริ่มต้นด้วยตัว ตัวปกติสักตัวหนึ่งก่อนนะครับ โดยวาดวาดแล้วเราก็ ลากให้มันเป็นตามที่เราต้องการนะครับ จากนั้นเดี๋ยวผมจะ ถ้าเรา ตัวนี้นะครับ ถ้าเราจะต้องการกลับเราก็แค่กลับ กลับกระจกนะครับ มันก็จะเป็นลูกศรที่ อย่างชี้ขึ้นชี้ลงเนี่ย เราก็ใช้วิธีหมุนเอาก็ได้นะครับ หรือว่า มันสามารถเลือกจากตัวตรงนี้ได้มีชี้ขึ้นชี้ลงนะครับ แต่เราจะใช้ตัวเดียวนะครับ แล้วเราก็วาดรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ ขณะวาดนี่เราจะเปิด snap ไว้ด้วยนะครับ เปิด snap object ไว้ เมื่อเราวาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาเลยเขาจะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ เขาก็จะมีขนาดเท่ากับตัวเส้นนี้ เราก็ดึงยืดออกไปเห็นไหมครับ เราสามารถดึงยืดออกไปได้ ทีนี้เราก็ ใช้ตัวนี้ มันเป็นคุณสมบัติของสี่เหลี่ยมอยู่ใช่ไหมครับ เรากดเครื่องมือสี่เหลี่ยมเนี่ย เขาก็จะมีตัวที่ตั้งมุมให้โค้งนะครับ เราต้องปลดล็อกกุญแจก่อน ถ้าเราไม่ปลดล็อกกุญแจเนี่ย เมื่อเราตั้งมุมโค้ง อย่างเช่นเราตั้งมุมโค้งห้าสิบ เขาจะโค้งหมดเลยนะครับ เราก็ ปลดล็อกที่กุญแจเสียก่อนนะครับ เพื่อจะตั้งอิสระได้ เราตั้ง มุมบนด้านนี้ มุมบนด้าน ขวามือ เราตั้งเป็นห้าสิบเห็นไหมครับ มันจะตีโค้งลงมาอย่างนี้ แล้วเราก็ใช้ตัวนี้เนี่ย ประกบเข้าไปนะครับ ที่ตัวตัวนี้นะครับ ตัวนี้เหมือนกันเราก็ตั้งมุมโค้ง เห็นไหมครับมันก็จะ เป็นส่วนโค้งพอดี เราเก็บ เราสร้างตัวนี้ขึ้นมาแล้วเราเก็บไว้เพื่อที่อะไรเพื่อที่ตัวนี้สามารถจะ ปรับแต่งได้อีกตามใจชอบนะครับตอนนี้เราเชื่อม เชื่อมติดกันนะครับ เชื่อมติดกันเป็นครับมันก็เป็นลูกศรที่ ที่มีส่วนโค้งตรงมุมนะครับ เราก็สามารถจะหดได้โดยวิธี เราจับ ส่วนหนึ่งไว้แล้วก็ ดึงดึงหดเข้าไปนะครับดึงหดเข้าไป ขณะล่างนี่กด control ค้างไว้เขาจะล็อก อ่าล็อกให้เราสามารถจะดึงยืดหรือดึงหด ตรงนี้ได้เห็นไหมครับเราก็จะได้ลูกศร ที่ชี้ไปในทิศทางที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ยังมีมุมที่โค้งด้วยนะครับ ถ้าถ้าเราต้องการให้ให้เส้นนี้ชิด หรือหรือเส้นข้างล่างนี่ชี้ขึ้นไปเราก็จับเฉพาะโหนดข้างล่างนี้ กด control ค้างไว้นะครับแล้วก็เลื่อนขึ้นเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นโค้งสั้นนะครับ เป็นโค้งสั้นหรือว่าจะให้โค้งติดตัวลูกศรมาติดกับตัวลูกศรนะเราจะลบโหนดนี้ทิ้งไปครับแล้วก็ ดึงเข้ามานี่ครับก็จะเป็นลูกศรแบบ แบบ นี้นะครับ ถ้าตรงนี้เราก็ยังสามารถจะทำให้มันโค้ง กลับอีกทีหนึ่งได้ด้วย เราใช้มุมโค้งตัวนี้ กดให้มัน snap กับตรงนี้เห็นไหมครับ เราก็จะได้ลูกศรแบบ โค้งไปแล้วก็โค้งมาคือเหมือนกับหลบวัตถุที่เราต้องการหลบนะครับ เชื่อมมันก็จะเป็นลูกศรแบบนี้ ซึ่งเราจะสร้างลูกศรได้มากมายเลยจากจากตัวต้นกำเนิดของเขาก็คือเป็นตัวที่ ดึงจาก Basic Shape ของตัว CorelDRAW มาแล้วก็ นำมาสร้างสรรค์เป็นลูกศร ให้มันหมุนไปทางทิศทางที่เราต้องการนะครับอย่างเช่นจะเพิ่ม เพิ่มหัวมันก็ได้นะครับก็คือแบบ ตรงนี้เรายืดยาวออกไปนะครับ ตรงนี้นะครับจับยืดออกไปให้ยาว เดี๋ยวเรา convert to curve ก่อนเพื่อที่จะจับโหนดเข้ายืดได้ นะครับแล้วก็เอาตัวนี้มาต่อ ตัวนี้นะครับ ต่อนี้เห็นไหมครับแล้วก็เชื่อม อืมแค่นี้เราก็ได้ลูกศรที่ที่เป็นรูปแบบ ชี้ แยกเป็นสามแนวนะครับแยกเป็นสามแนว ได้หมดเลยเห็นไหมครับ เพื่อนสมาชิกก็สามารถจะทำลูกศรแบบตรงนี้เอียงตรงนี้เข้าหรือว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรได้ตามใจชอบเลยมานำมาประกอบ flowchart อย่างเช่นตัวนี้เป็น จะเป็น flowchart ที่ มันจะทำให้เราเข้าใจ นะครับพิมพ์ไปติดในงานของเรานะครับอย่างเช่นตัวนี้ผมเป็นอย่างคนที่ เป็นดูจาก YouTube Thailand CorelDRAW User นะครับ เมื่อสมัครรายเดือนก็จะได้สิทธิ์ในการเป็น YouTube Membership รายเดือนนะครับ สามารถดูวิดีโอพิเศษได้ แล้วก็สิทธิ์ที่เนี่ยก็สามารถจะได้รับสิทธิ์เข้ากลุ่ม YouTube Membership Only นะครับ เป็นปุ่ม Facebook ปิดนะครับ แล้วก็ยังได้สิทธิ์ในการเข้าเป็นสมาชิกกลุ่ม เอฟ ซี นี่นะครับ อันนี้เป็นสมาชิกตลอดชีพ แล้วก็โหลดไฟล์ที่ใช้สอนในวิดีโอปกตินะครับ ส่วนตัวนี้กลุ่มนี้จะโหลดไฟล์ที่ใช้สอนในวิดีโอพิเศษนะครับ คนที่เป็นสมาชิกสามารถสามารถจะเป็นสมาชิกได้ ส่วนตรงนี้ก็ซื้อสติ๊กเกอร์ไลน์ก็สามารถจะจับหน้าจอสติ๊กเกอร์ที่เคยซื้อมา แล้วก็สมัครเข้าเป็นสมาชิกกลุ่มนี้ได้เห็นไหมครับ มันก็เป็นเส้นเชื่อมโยง ซึ่งซึ่งเวลาอธิบายก็จะยาก แต่ถ้าเป็น flowchart มันดูแล้วเข้าใจง่าย เพราะฉะนั้นเพื่อนสมาชิกลองทำดูครับ ก็คือสามารถจะนำไปประกอบกับงานของเราได้สารพัดเลยนะครับโดยการประกอบต่อตัวนี้นะครับ ถ้าต้องการให้โค้งก็ใช้คุณสมบัติของสี่เหลี่ยมเข้าไปประกอบกับมันนะครับแล้วมีปัญหาตรงไหนติดขัดก็สามารถจะพิมพ์สอบถามมาได้นะครับขอบคุณครับ